คำถามกรรมใดที่ทำให้สามีไปมีหญิงอื่น ลูกสามีและหญิงเหล่านั้นเคยทำบุพกรรมใดร่วมกันมาคะ จะแก้ไขวิบากกรรมนี้ไม่ให้ติดข้ามชาติได้อย่างไร จะต้องทำบุญใดเป็นพิเศษหรือไม่อย่างไรคะ การที่สามีต้องการผู้หญิงคนอื่นมาเป็นภรรยาอีกคน โดยที่ลูกก็อนุญาตนั้น สามีจะมีวิบากกรรมต่างจากผู้ชายที่มีภรรยาน้อยและปกปิด ไม่ภรรยาหลวงรู้หรือไม่อย่างไรคะ ปกปิดกับอนุญาต จำเรื่องราวและคำถามได้ไหมจ๊ะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะเตือนขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า เรามาศึกษา case study กันเลยนะจ๊ะ สามีไปมีหญิงอื่นนั้น ก็เป็นกรรมใหม่ของสามีและผู้หญิงคนนั้น แต่เป็นกรรมเก่าของลูก กรรมเก่าของลูกเองเนี่ยทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาในสมัยที่ลูกเป็นผู้ชายก็ทำเงี้ย ก็ได้เจ้าชู้แล้วก็มีภรรยาคนที่สองอยู่ในบ้าน โดยภรรยาหลวงในชาตินั้น เขาก็ยินยอมแบบฝืนใจคล้ายกับตัวลูกในปัจจุบันนี้อาจารย์ เขาก็เก็บกดเหมือนลูกที่เก็บกดเหมือนกันแหละ ตัวลูกทำเองมันก็เป็นผังสำเร็จเหมือนระเบิดเวลาที่เขาเซตโปรแกรมเอาไว้ในตัว ถึงเวลาก็ตูมแล้วก็เจออย่างนี้มันก็ดึงดูดให้มาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ด้วย จะแก้ไขลูกก็ต้องให้อภัยและให้อโหสิกรรม ในเรื่องราวทั้งหมดทั้งดาลิงเทพบุตรที่บ้านและ ผู้หญิงคนนั้นจ้าอีกทั้งสร้างบุญทุกบุญและอธิษฐานจิตที่หลุดพ้นจากวิบากกรรมนี้จ้าทั้งทานศีลภาวนาให้ดีให้ดีต้องค้อนทอง หรือค้อนเงินก็ได้เอาสักค้อนหนึ่งนะจ้า การที่สามีไปมีหญิงอื่นในตัวลูกในฐานะเป็นภรรยาอนุญาต พึงฟังพึงฟัง สามีจะมีวิบากกรรมแตกต่างจากสามีคนอื่นที่ปกปิดภรรยาหลวงไม่ให้รู้นั้น คือ สามีก็จะมีวิบากกรรมน้อยกว่าเยอะ แค่ผิดธรรมแต่ไม่ผิดศีล เพราะตัวลูกอนุญาต ผิดธรรมเนียมสามีภรรยาจะต้องรักกัน ซื่อสัตย์ต่อกัน ผิดธรรมแต่ไม่ผิดศีล คือข้อปฏิบัติที่จะพึงมีต่อ สามีภรรยากัน แต่ว่าไม่ผิดศีลข้อกามีเพราะตัวลูกอนุญาตเช่น หากสามีมีกรรมเจ้าชู้ชาติอื่นมาส่งผลให้เป็นผู้หญิง ก็จะมีกรรมนี้กรรมนี้สมมุติว่า ความเจ้าชู้ของสามีหรือชาติใดชาติหนึ่งมาส่งผลให้สามีเป็นผู้หญิง ก็จะมีกรรมนี้เป็นแค่กรรมเสริม นี่ ให้ตัวเองที่เมื่อเป็นผู้หญิงแล้วจะอนุญาตให้สามีของตนในชาตินั้นมีภรรยาอีกคนหนึ่งไว้ในบ้านเช่นเดียวกัน ตามทันไหมจ๊ะ ทันนะจ๊ะคือถ้าไปเกิดเป็นผู้หญิงก็จะเจอสามีอย่างนี้งี้ เนี่ยหญิงคืออดีตผู้ชาย แต่ถ้าสามีปกปิดภรรยาหลวงใครปกปิดไว้พึงฟังไว้นะจ๊ะ ก็จะถือว่าผิดศีลข้อกาเมอย่างแท้จริง การผิดศีลกาเมเช่นนี้จะทำให้ไปตกในอบายภูมิดังที่เคยกล่าวไว้ใน <laughs> มินิซีรีส์ จะไม่กล่าวรายละเอียดที่นี้ไปหาอ่านเอา นะจ๊ะ นี่ <laughs> โอ้ยสารพัดเลย <laughs> ไปดูแต่จะมินิซีรีส์ใครทำงี้ไปดูก็ <laughs> ไปศึกษานะจ๊ะใครไม่ได้ทำก็ไปศึกษาก่อนก็ได้